ขั้นตอนการเตรียมพื้นผิวก่อนทาสี EPOXY หนึ่ง เค ของ TITAN นะคะ หากพื้นผิวมีการทาสีเดิมอยู่นะคะ แนะนำให้ขูดและขัดสีเก่าออกก่อนนะคะ เพื่อให้ประสิทธิภาพในการยึดเกาะของสีดีมากยิ่งขึ้นค่ะ หากพื้นมีรอยแตกร้าวนะคะ สีจะไม่ได้ซ่อมหรือว่าประสานรอยแตกร้าวที่พื้นให้นะคะ หากต้องการให้พื้นเรียบสวยเนี่ย แนะนำให้เก็บรอยแตกร้าวให้เรียบร้อยก่อนที่จะทาสีค่ะ ลูกค้านะคะต้องทำการล้างพื้นให้สะอาดก่อนที่จะเริ่มทาสีนะคะ ล้างฝุ่นผง ล้างน้ำมัน ล้างสารเคมีที่ติดอยู่ที่พื้นออกก่อนนะคะ อาจจะล้างด้วยน้ำสะอาดหรือว่าซันไลต์ก็ได้ค่ะ ล้างพื้นรอบที่สองอีกครั้งด้วยน้ำเปล่านะคะ รอให้พื้นแห้งสนิทนะคะ ถ้าพื้นเปียกชื้นเนี่ยสีจะยึดเกาะได้ไม่ดีนะคะ สามารถใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดที่เรามีได้เลยนะคะ หมายเหตุก็คือพื้นต้องแห้งก่อนทาสี แล้วก็ไม่มีฝุ่นไม่มีผงค่ะ และสำหรับขั้นตอนการทาสีนะคะ อุปกรณ์การทาสีก็จะมีลูกกลิ้งนะคะสำหรับพื้นที่กว้างๆหรือผนังใหญ่ๆนะคะ แปรงทาสีสำหรับเก็บขอบเก็บมุมเก็บร่อง แล้วก็ถาดรองสีค่ะ อาจจะต้องมีไม้สำหรับคนสีในตอนที่เปิดถังครั้งแรกด้วยนะคะ สี EPOXY รุ่น หนึ่ง เค ของเราเนี่ยนะคะ สามารถทาได้เลยค่ะ ไม่ต้องลงรองพื้นนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้ารู้สึกว่าสีมันข้นเกินไปนะคะ หนืดเกินไปสามารถผสมทินเนอร์ได้ค่ะ จะเป็นทินเนอร์ของที่ร้านหรือว่าทินเนอร์ สาม เอ ก็ได้ค่ะ แต่ผสมแค่นิดเดียวนะ ไม่ต้องผสมเยอะนะคะ เอาแค่พอเหลวให้พอทาได้ค่ะ เปิดถังแล้วค่ะ เปิดถังมานะคะ ลูกค้าใช้ไม้นะคะ คนให้สีมันเข้ากันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทาค่ะ สีของเรานะคะต้องทาสองรอบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วรอบแรกเนี่ยแนะนำให้ทาบางๆนะคะ ทาบางๆเสร็จแล้วเนี่ยให้ทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นถึงจะค่อยลงรอบที่สองนะคะ รอบที่สองก็ไม่ต้องหนานะคะ ลูกค้าให้ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ขึ้นชื่อว่าสีเนี่ยมีกลิ่นเป็นธรรมดานะคะ ให้ลูกค้าเปิดหน้าต่างหรือว่าเปิดพื้นที่เอาไว้นะคะ ให้สีเนี่ยระบายกลิ่นค่ะ สีนะคะถ้าเปิดแล้วใช้ไม่หมดนะคะ สามารถเก็บไว้ได้หนึ่งเดือน เดี๋ยวต้องปิดฝาให้สนิทนะคะ เก็บไว้ได้หนึ่งเดือนนะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะ สี EPOXY รุ่น หนึ่ง เค ของ TITAN นะคะ เป็นสีทาภายใน ไม่ทนแดด ไม่ทนฝน ไม่ทนน้ำ ไม่ทนเปียกชื้น ไม่ทนสารเคมี น้ำมันต่างๆนี่ไม่แนะนำนะคะ ทาพื้นกระเบื้องไม่ได้นะคะ ลูกค้า พื้นห้องน้ำก็ไม่ได้นะจ๊ะ อย่าท้าทายระบบนะคะ ไม่งั้นพื้นก็จะพังแบบนี้เลยค่ะ สรุปว่าทาอะไรได้บ้างนะคะ ก็แผ่นยิปซัมค่ะ แบบนี้นะคะ เงาแบบนี้นะคะ แผ่นวีว่าผิวเรียบไม่มันค่ะ วีว่าบอร์ดนะคะ ผิวเรียบไม่มันค่ะ วีว่าบอร์ดผิวหยาบทาได้ค่ะ เหล็กทั่วไปทาได้นะคะ เหล็กกัลวาไนซ์เหล็กโครงสร้างรองก็ทาได้ค่ะ ทาไม้ได้นะคะ แต่ตามที่บอกนะไม่ปิดร่องไม่ปิดรอยแตกนะจ๊ะ กระเบื้องทาได้นะคะ กระเบื้องผิวมันทาได้ แต่ก็คือต้องไม่ใช่กระเบื้องที่อยู่ในห้องน้ำนะจ๊ะ นอกจากรุ่น หนึ่ง เค นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการสีที่สะเทือนน้ำสะท้านบกนะคะ เราก็มีเป็นรุ่นของ พี ยู หรือว่า เอ บี Coating แนะนำค่ะ ทักข้อความเข้ามาได้เลยนะคะ ให้ไททันดูแลคุณค่ะ